ก็สวัสดีครับอยู่กับเกม God Basement Chapter 4 ครับ <laughs> นะครับ น่าจะ Chapter 4 นะเนาะโอเค อยู่กับใครครับ
อยู่กับแขกรับเชิญครับ
โอเคเนาะก็ อยู่กับตอนนี้เราอยู่ในโซนของบ้าน
ไม่เราไม่ โอ้ยอยู่กับ
โซนบ้าน
James.
เจมส์
I hope you're
ที่เรา
ฉันหวังว่าคุณจะโอเค
okay. That looks like it probably hurt.
ดูเหมือนว่า
Good news is, this room looks relatively safe.
มี
I also have some more good news.
ฉันมีข่าว ที่บอกเลยว่าโคตรดี
You're going to be exploring your early childhood memories.
ตอนคุณ เป็นเด็กน่าจะพอจำ
For the most part,
ได้
you were raised by your grandmother.
ว่าคุณได้ถูกเลี้ยง โดย grandfather
A good chunk of your memories have manifested themselves in the form of journal entries.
ด้วยคุณพ่อ แล้วมีความทรงจำหนึ่ง
Read those carefully as they represent your thoughts and emotions at the time.
ที่มาจากจดหมาย เมื่ออ่านแล้ว
You probably thought you'd be stuck in that dimly lit,
คุณกำลังติดอยู่
creepy office area forever.
เรื่องราวที่น่ากลัว
At least you're getting a change of scenery.
นิดหน่อยนะครับ
God's basement tends to manifest itself in an unusual way.
ก็แบบเมน
The more you remember about your childhood,
ไปทางที่จะลืมเรื่องราวทั้งหมดได้หรือที่จะจำ
the creepier things can get.
เรื่องราวทั้งหมดได้
Remember when I asked you to ignore anything unusual?
จำได้ไหมว่าจะคุยกับคุณว่าอะไร
Well, that was just a joke.
นั่นมันโจ๊กมากเลย
It's obviously there for a reason. The only reason I said that was to frighten you. I find it quite amusing. Well, I should probably wrap this monologue up. Find more about your past, and one last thing. Good luck.
หาให้เจอ
ว้าว
โอเค ให้กูหา
สองแสน
น่าจะบ้านคุณยายปะ
เข้ามา
พ่อจะบอกนะว่ายายฆ่าพ่อแม่หรือเปล่า ไม่มั่นใจเท่าไหร่ นะครับ แต่เกมภาพสวยนะ มันคือ The Survey Remake นี่เอง ค่าย Unity ทำเกมนี้ยังไงก็สวยทุกเกมครับ
ที่ว่าสุนะ
ค่าย Unity
ค่ายนะครับ
อย่าลืมว่าค่าย Unity นะครับ ซึ่งค่าย Unity คือค่ายที่สร้าง The Survey ซึ่งเกมนี้อาจจะเชื่อมโยงกับ The Survey ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
หรืออาจจะไม่เกี่ยวกันเลยก็ได้
Abortion Crime C Emergency in โอ้โห โห เดี๋ยว ฮะ โอ้ มีคดีฆาตกรรมไอ้สัส ไปดีกว่านะครับ เคสฆาตกรรม น่าจะคดีฆาตกรรมแหละ มันก็ใกล้ๆฆาตกรรมนิดหน่อย ไอ้ทำอะไรนี่ เปิดทีวี ซูมทีวีหรือเปล่าเนี่ยฮะ แน่ๆเลยเนี่ย ซูมทีวี ไม่ใช่ ก็อ่านโน้ตแล้วนะ มีนี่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  คุณได้ยินมาไหมเสียง เงียบๆตอนกลางคืนเสียงแบบเสียงอะไรสักอย่างแหละเสียงความเงียบอะ เสียงอะไร
เสียงโดเรมอนมั้ง โอ้ย
What the ปิดไฟไม่ได้ What the เสียงอะไรวะ ฮะ เสียงเหี้ยอะไร เสียงไซเลน มีประตูแบบนี้ให้กูจ้องใช่ไหมโอเคงั้นกูจ้อง
โอ้โอ้ ไม่นะยุงกัดฉัน
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว มีไหมประตูเปิดไหม ก็ไม่เปิดนี่
โอ้โอ้ยไม่นะยุงกัดฉัน ยุงกัดฉันเต็มเลย
ปิดไฟเหรอวะ มองว่าไงวะ เปิดทีวีแล้วก็ฟังเสียงข้อความเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้ ซูเปอร์ทีวีแล้วไงวะ ประตูมันจะเปิดให้ฉันเหรออ่ะงั้นกูซูมแล้วกันนะ แล้วไงวะ ราวเดอร์ เดี๋ยวก่อนนะ ให้กูซูมแบบนี้ใช่ไหม เอ้า ไอ้เวนประตูเปิดให้แล้ววะไม่ต้องละไม่ต้องละ โอ้โห ไม่ต้องเปิดไฟฉายแล้วมั้ง
ทุกนาที เป็นไงบ้างทางนั้นปู
สบายดี
วุ ทางนี้ก็โอเคเหมือนกัน
แกนมา คุณยาย คือเขาหลงหลงลืมลืม แล้วไง บางทีเขาชอบกุญแจรถ ยาบ้าง อ๋อมันคือวันเกิดของฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันคิดว่าเธอกำลังทำอะไรสักอย่างอ้าวโฟกัสอ่ะ ฉันไปโรงเรียนแล้วไง แล้ว อ๋อ ไปโรงเรียนแบบนี้ อ๋อ ต้องดูแลคุณยายประมาณนี้ อ๋อ อย่าเริ่มแก่ประมาณนี้ โอเค โอเค get แบบนี้เหรอ รู้ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง something something มันต้องมี it is something เว้ย เลข มีเลขไหม อะไรให้กูทำ puzzle อะไรเกี่ยวกับเลขไหม ไม่มีนะ puzzle เลข รูปภาพแบบนี้มันมีสิทธิ์มากเลยวะ มีจดหมายอยู่2ฉบับ อันนี้จดหมายว่างเปล่า อ่านกัน State again อ่านแล้วไง บางทีก็ random จดหมายบ้าง อยู่บน อ๋อ random จดหมายอยู่บนรูป แล้วก็วาดแบบนี้หรอ มีหนึ่งอันที่ฉันจะต้องอ่าน อ๋อ จะ random การวาด การวาดจดหมายอ่ะ แล้วไง อยู่บนรูป ฉันพูดเธอเกี่ยวกับมัน ว่าทำไมเธอจำไม่และเธอพูดว่า และเธอก็พูดว่า เธอจำไม่ได้ว่าเขียนอะไรในจดหมาย <laughs> คุณยายเอ้ย
โอ้ยชีต
จดหมายตรงกำแพง ตรงรูปภาพ รูปภาพ ยังไม่เห็นรูปอื่นเลยนะ
โคตรแรง
ยังไม่เห็นรูปอื่นเลยนะครับท่านผู้ชม part นี้น่าจะยาวอ่ะ น่าจะเกิน6 part เกมบังคับอยู่ตรงนี้ละ ไปไม่ได้ มันมีเลขแน่นอน 1,000,000%ดูรูปดีๆ
โอ้ยแรงมากแรงมาก
พยายามมองหารูปก่อน M เจอ M มานะ เจอ ตัว M อ่ะ เจอ M เจอ M เจอ M M มันเขียนอะไรวะ ก็ M อะเนาะ Murder ป่ะ M ไม่มีไม่กี่คำอ่ะ ดูดีๆ ตัวอะไรรอบนี้ E มี หา โธ่ มึงมาแบบนี้ murder เถอะ murder เถอะ ฆาตกรเถอะ โอ้โห มันดูไงเนี่ยเดี๋ยวกัน U นี่ อ่ะ MU มาแล้วอ่ะ murder murder เป็นคำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นี่ murder อ่ะตัว R ไหมใช่ไหมตัว R ตัว R ไหม โอ้โหมอง ยิ่งมองยากขึ้นแล้วเนี่ย R R R ละ R แล้วไงต่อ โอ้ภาพ murder M U R D E R หรือ R กับ D ดูภาพดีดิมึงอยู่ไหนวะ โอ้มันภาพดีอยู่นี่ดีอยู่นี่ โอ้โห ภาพอย่างลายเลย อย่างลาย นะครับ แล้วตัว R คือตัว R ใช่ไหมโอเค ไม่ต้องสืบ แล้วตัว R มันอยู่ไหนวะ แดงๆหน่อยนะปูมันอยู่แดงมันจะแดงๆหน่อย เด่นมาก
In other news,
มีข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
last weekend,
มีเกี่ยวกับ
a brutal crime was committed in a quiet suburban neighborhood.
การฆาตกรรม ฆาตกรรม
The two victims were a young couple,
มี สองคน
recently turned parents,
มีสองคนหรือครอบครัวสองคน
that were viciously stabbed while sleeping inside their bedroom.
ที่ถูกฆ่าตายในห้องนอนขณะนอนหลับ
Authorities reported that the bodies were mutilated to the point of being unrecognizable.
ขณะนอนในห้องนอน แหละ เจอ ศพ เป็นสอง คนโอ
The two also left behind an infant son.
เค
Currently, there are no suspects or leads as to who committed the murders, but authorities are adamantly investigating the situation.
ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ว่า ใครเป็นฆาตกรแต่ว่า ยังไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นฆาตกร ใครเป็นฆาตกรมึงก็คิดเอาเองใครล่ะ murder อียายแหละน่าจะยายแหละได้ยินเสียงมีดชังชิกชักชึกชักอ่ะ
ชิงจักชิงจัก
เออแหละเสียงมีดชึกชักชึกชักอ่ะเออ
อย่าอาจารย์หมูก็ได้ปู
มึงจะให้กูเดินดีๆไหมฮะ โอ้ปัตเตอร์เกมดี บั๊กขึ้นบันไดไม่ได้ฮ่าฮ่า โอ้โหมึงอะไรของมันวะ มึงจะหมายให้กูอ่านหรือไง เนี่ย เฮ้ยกูไปไหน กูขึ้นไม่ได้ บันไดบั๊กเกม แล้วมันจะไปต่อไงถ้าบันไดมันดัก บันไดบั๊กละบันไดบั๊กละเดี๋ยวนะขึ้นไม่ได้ นั่นไงกว่าจะขึ้นได้โอ้โห เข็ดละคราวหลังกูไม่ลงบันไดแล้วเฮียกูเข็ด เฮ้ย เดี๋ยว มีทางเดียวก็ไปทางไปเถอะไปเถอะไปเถอะอย่าลีรอ คุณยายแม่งเด่นมากเสียงมีดจักจักอ่ะเออนั่นแหละเสียงมีดมัน เออ เด่นแล้วเฮียยายฆ่าพ่อแม่แล้ว แล้วก็เอาลูกมาเลี้ยง แน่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  แน่แน่เลย ลูกเจม มีบางอย่างเป็นเรื่องจริงมันเกิดขึ้นกับ คุณยาย เธอไม่ค่อยชอบตัวเองเท่าไหร่เธอรู้สึกแบบ <coughs> แบบ เหมือนโรคจิตอะไรสักอย่างเนาะ เธอไม่สามารถ เธอคุยแบบเริ่มคุยแบบไม่รู้เรื่องแล้ว เธอเป็นคนที่เงียบเงียบเธอคิดอะไรเกี่ยวกับอะไรบางอย่าง เธอแบบ เธอต้องใช้ยาทุกครั้งแบบนี้เออน่าจะต้องกินยาละ จริงๆลูกไปโรงเรียนกลับมาดูแลยายประมาณนี้ ยายก็แบบเริ่มคุยอะไรไม่รู้เรื่องละ แล้วกูวนกลับมาห้องเดิม what the fuck ฮะ ซ้ายใช่ไหม บอ ยินแล้วกลับบ้าน กลับบ้านเลยเหรอ เอ็ดโดกูซูมแล้วกูได้เลยวะ ยินแล้วกลับบ้านเอ็ดโด คุณยาย ครับที่ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับผมนะ ซูมหน่อยดิอะไรวะ ทำไมมีอะไรกันตรงนี้ What ไปเถอะ มันต้องมีอะไรกับตรงนี้แน่ๆเลย ฮะ คุณยายอยู่หลังเหรอ ก็ไม่มีนี่ What? ฮะ ฮะ What? อืม งงดิ เกมนี้อันนี้กูงงว่ะ
Entry number 8. Recently, my grandmother has been acting strange. I've been waking up in the middle of the night hearing her crying.
ทุกครั้งที่ตื่นมาตอนกลางคืนเธอจะร้องไห้
I usually find her pacing back and forth aimlessly. She usually won't even notice I'm there until I make my presence known.
แล้ว ฉันก็ ต้องไปหาเธอเพื่อกลับมา ที่เดิม
After she notices me, she gives me this blank expression, then walks away back into her bedroom.
โอ้โหเธอชอบเดินออกจากห้องนอน
Sometimes I'll press my ear against her door, and I'll hear a distorted version of this classical song she always listened to.
ตัวเองหรือเดินรอบ ห้อง โอ้โห
Although these incidents are rare, they still creep me out. It happens about once every few months. Hopefully she gets better.
นึกว่าหันมามองทางกู ดีมาก โอเค เธอแม่งชอบเดินออกมานอกห้อง What หอ นี่แล้วกลับบ้านนี่แล้วกลับบ้านแล้วรับกลับบ้าน อะไรวะเนี่ย โหเป็นเกมที่งงงงงวยมาก โอ้ จบ chapter นี้ว่ะ ควรจะพักผ่อนหย่อนใจนะครับ chapter หนึ่งยี่ปาไป24 นาทีโอ้ยเกมแม่งหลอนแบบพากูงงเออหน่อยอะ ไม่รู้ก็ใช้คำใบ้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดแงกงานกว่านี้นะครับ ถ้าเราใช้คำใบ้ น่าจะ chapter ที่5แล้วตอนนี้ รอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องคุณเพลงนะครับ
ให้ พวกเราเนี่ย กูพูดไม่กี่คำเอง
บ๊ายบาย